บ้านแรกกันแดง
คันนี้เร็วเร็ว
บ้านแรกกันแดงจำได้ปะบ้านแรกกันแดงบ้านแรกกันแดง
ที่บังมาให้หน่อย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 
ตรงไหนตรงไหน
ตามมาตามมาไอสัตว์มันขึ้นรถไม่ได้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้บ้านใกล้ๆนี่เอง
บ้านออกไปขวามือเนี่ย
อพาร์ตเมนต์
พาคุณป้าเหรอ
อะไรนะยินเสียงทำไมอ่ะ
ตาย
ขวา
ไรรถจอดไรไรรถจอด
ข้างบนข้างบนข้างบนเฉินเฉินข้างบนเฉิน
ไหนอะตรงไหนอะ
ข้างในข้างในข้างในน่าจะข้างในโจ๊ก
ไม่ก็มีคนนึงไม่ใช่เหรอขับบนหลังคาฝั่งนู้นอ่ะ
ไรรถจอดเนี่ย
คนละหมื่นแล้วถ้ามันปั๊มไม่คิวเลิกกันมันจะคุ้มเหรอวะสรุปได้กำไรไหมเนี่ยโดนสภาหลอกแดกไหมเนี่ยมากินเป็นคิวเลอร์ดูไว้เดี๋ยวมันสั่งใหม่แน่นอน ไหนอะ
บังขึ้นมา
ไอ้โจ๊กแล้วมอไซค์อ่ะ
เอ้าก็ไม่รู้เห็นพี่เดินบันเดิน
บังขึ้นมา
สวัสดีครับอ๋ออ๋อยิงทำไมอ่ะ
เออไอ้โจ๊กรุ่นเดียวเอาไป
โอ้ยยาโอ้ย
ก่อนเลย
โอ้ยโอ้ย
ก่อนเลย
ช่วยผมด้วย
ไอ้โจ๊กรุ่นเดียว
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยแม่งมีปืนแม่งยิงใส่กูเลยจัดเอามาเลยเมื่อกี้มันยิงผมมันยิงเมื่อกี้มันยิงยิงกูฮะยิงหมายิงกูจะไหม ตีตีกูต้องตีให้ตายตี
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
นี่อันนี้ตายยังตายยัง
ทีเดียวเหลือ
ตายยังถามว่าตายยัง
ตายแล้วเขาตายแล้ว
อ๋อโอเคตายแล้ว
อย่าปล้นนะอย่าปล้นเขานะ
เฮ้ยมีข้างในอีก
เพื่อนอย่าเดินไปเพื่อน
เฮ้ยรอดไปมึงเอ้ยโอ้โหเดินมาเป็นตุ๊กแมนเลย
เฮ้ยตัวนี้บันได
เฮ้ยเข้าที่หัวนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหลบน้อยนี่เรียบร้อย
เฮ้ยใครจ้วงไปไว้เฮีย
ว่าทำไมมันโนเนียโนเนียทำไมมันโนเนียทำไมมันโนเนียทำไมมันโนเนีย
ไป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  เรียบร้อยกูบอกเฮ้ย
ไอ้เจ็บไปหมดเลย
โอ้โหไอ้โจ๊กเก็บไปสาม ไม่ไง
เฮ้ยไม่ใช่กูกูกูจะชุบ
เอา เอาเอาไม่รู้เอาผมไม่รู้
อ่ะตายเอาเอาเรียบร้อย
เจ๊ด้วยโอ้โหโอ้ยสัตว์คนเยอะเลย
ต้องดึง
โอ้ยคนเยอะเลยข้างหลังคนเยอะเลยไปแล้วกูไปแล้ว
จุบกูด้วยไอ้โจ๊กจุบกูด้วย
อ้อน โอ้โหมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
เอาเอาโจ๊กเอา
ทุกคนต้องหยุดนะถ้าคิดว่าตายหมดทุกคนต้อง
ตายหมดแล้วเขาตาย
เอาเขาตายหมดแล้ว เฮ้ยใครไว้ออกกัน
หมดแล้ว
เรียบร้อยอดแดกไอ้สัตว์
เรียบร้อยตายหาหมด
ใครไว้ออกกันใครไว้ออกกันใครไว้ออกกัน ใครไว้ออกกัน
หมดหมดยังหมดยัง
ใครไว้ออกกันใครไว้ออกกันใครไว้ออกกัน
หมดแล้วไม่ใช่หรอ
ใครไว้กว่ากันงานนี้ใครไว้กว่างานนี้ใครไว้กว่าได้เปรียบใครไว้กว่าได้เปรียบ
ตีโคตรมันเลย
เกียร์ไม่ต้องแพ้เกียร์
ไอ้หรอไอ้หรอไอ้เหลืองนี่ไอ้เหลือง
ใครไว้กว่าได้เปรียบใครไว้กว่าได้เปรียบ
ปล้นศพลอกไป
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อุ้มหน่อยเหลืองนี่
โอเคโอเค
ไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยวางไม่เนี่ยเดี๋ยวเขาเดินออกไปเอง
ใครขโมยเงินกูไว้สัตว์ร้อยหนึ่ง
อุ้มนี้
อย่าปล้น
เอามาอุ้มได้คนเดียวอ่ะ
ไอ้เหลืองนี่ตรงนี้
มันอุ้มได้คนเดียว
อุ้มเพื่อนยังยังยังวางไว้นี่เดี๋ยวพี่เอาขึ้นมาทีเดียว
อ๋อโอเคฮะ
โอเคปล้นเสร็จแล้วนะปล้นเสร็จแล้ววางเลยวางเลยวางเลย
พี่บังพี่บังอยู่ไหนพี่บังอยู่ไหนพี่บังอยู่ไหนพี่บังพี่บังอยู่ไหน
ปล้นเสร็จแล้วนะโอเค
พี่บังอยู่ไหนพี่บังอยู่ไหน พี่บังอยู่ไหน พี่บังอยู่ไหนพี่บังอยู่ไหน
เฮ้ยบอกเขาเลยว่า
ยังไม่ทันได้
บอกเขาด้วยดิให้ละเอียดแล้วว่าห้ามปล้นคนอื่นแล้วก็ถ้าเกิดว่าซานต้าตายหมดแล้วหยุดตีกันนะ
อ๋อ
บอกเขาให้ละเอียดหน่อย
เราเราปล้นซานต้าได้แล้ว
ใครปล้นได้
ห้าหมดตัวเลย
ถูกไหมใช่ปะ
พี่บังเลขอะไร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 
เลขสี่สองแปด มึงเหรอเนี่ย
สนุกไหมคะสนุกไหมคะสนุกไหมคะ
ดีครับนี่มึงเหรอเนี่ยโจ๊ก
พี่เฉินไม่รู้หรอกพี่เฉินไม่รู้หรอกเมื่อกี้ผมเอามาจากพี่เฉินไม่รู้หรอก พี่เฉินไม่รู้หรอก
ยอด
พี่เฉินไม่รู้แน่นอน
เกียร์มันปล้นไม่ได้ถ้าเราเราปล้นได้แล้วอะ
ต้นไข่อ่ะผมก็หยิบมาแค่หมื่นเดียวนี่เขาบอกซานต้าให้หยิบหมื่นเดียว
ใช่ให้หยิบให้หยิบหมื่นเดียวหยิบที่ซานต้าหมื่นเดียว
มันอยู่ที่ไอพี
เขาห้ามปล้นคนอื่นต่อ
เขาห้ามคนอื่นต่อใช่นะบอก
ต่อ
คือถ้าสมมติว่าสมมติว่าไอ้เฉินแทงได้ใช่ปะ
ใช่
ไอ้เฉินแทงได้เสร็จปุ๊บไอ้เฉินปล้นเสร็จปุ๊บคนมาแทงเฉินคือปล้นเฉิน
ก็ไม่ได้แล้ว
คือเอาแค่ศพกูมา
คือถ้าสมมติเอา
อะไร ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เอา
คนอื่นต่อยควาย
ผมไม่เอาไม่เชื่อดูผมไม่ได้เอาไปเอา
ใจเย็น
เอาพี่ดูเอาผมเอาอะไรไปที่ไหน
สองสี่หก
ไอ้เฉินหาอะไร
ผมไม่ได้เอาไป
สองหมื่นห้าพันเท่าไหร่
เอาไม่ใช่พี่โทนี่ดูเอา
เท่าไหร่ไม่รู้มัน
เออมีห้าร้อยอยู่ห้าร้อย
เอาพี่เฉินดูเอาพี่เฉินเอานี่พี่เฉินดูเอาพี่เฉินดูเนี่ยเอา
ตีฟเลยครับ
เลขสองห้าสองเพื่อน
เลขสามสองแปด
ไอ้โจ้มาให้กู
มึงเหรอเนี่ยอ๋อไอ้โจ้มาให้
กูสลบ
คนเฮียคนเฮียจริง
อ้าวทำไมพี่บังเป็นแบบนี้อะ
ไม่โจ้เขาห้ามเขาห้ามเขาห้ามไง
เอาเราทำกันเองไงทำไมอ่ะ
เราทำกันเองโอ้โหเฮียจริงเราทำกันเอง
ก็พี่บางบอกอ่ะพี่บางบอกให้ผมทำแบบพี่บางบอกให้ผมทำแบบเนี้ย
เฮ้ยแต่พวกเดียวกันเองไอ้ควาย
กูสลบตั้งนานแล้วอย่ามั่ว
โอ้เฮียจริง
ไม่พี่บางบอกก่อนเข้ามาเอาแล้วทำไมกูไม่รู้กันทีมันเนี่ย
แจ็คมาใครอ่ะ
พวกเดียวกันเบื่อจะเอา
มาตีมาตีพอ
ไม่ผมไม่ยอมลุกอ่ะพี่ฮัลโหลเฮ้ยผมไม่ผมลุกไม่ได้
ถอดรองเท้าโจ๊กถอดรองเท้า
คนเดียวพอนมากับเราก็ได้
เฮ้ยรอบนี้เราได้ห้าหมื่นนะเนี่ยรอบนี้ได้ห้าหมื่นรอบนี้ได้ห้าหมื่น
นี่ไงมาแล้ว
มีคนจับมือกัน
เขาล้มเสร็จต้องปล้นก่อนว่ะ
รถจอดโคตรไกลเลยเฮีย
ไม่ได้พี่รีบปล้นก่อนเลย
เออปล้นก่อนเลยเขาหลังตีเขาได้รับปล้นปล้นก่อนเลย
เช่นอะไรวะ
โอ้เมื่อกี้ตุ้มติ๊บก็จบแล้วนั่นคนละหมื่นสองมาจบ
เราโจ๊กเชื่อพี่ดิเฮ้ยเฮ้ยกูรู้ละกูรู้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราอ่ะตีตีไอ้ไอ้เซนต้าให้ฮะให้ได้มากที่สุดแล้วคนได้มากที่สุดอ่ะแต่ถ้าถ้าถ้าซานต้าเหลือประมาณสองสองสาม
อะไรได้บางเสียงขาด
ไม่คือถ้าถ้าเราปล้นซานต้าได้ประมาณห้าถึงหกคนอย่างเงี้ยใช่ไหม
ขอน้ำ
หรือมึงคิดว่าแบบเยอะแล้วอ่ะแล้วซานต้าเหลือประมาณสองสามคนเราไม่เอาซานต้าเราเอาแก๊งอื่นแม่งเลย
ตีคนแม่งเลยตีคนแม่งไปเลย
คือว่ามันเราไม่ต้องโดนอันเขาชุบให้ฟรี
ก็ใช่ไงตีคนแม่งหมดเลย
เออ
ก็บอกเราก็บอกซานต้าแอบไว้
ไม่แต่ตอนแต่ตอนที่จะตีคนอื่นอ่ะเราจะปั๊มเพลงด้วยเหรอเราก็จะตายไปเลยนะ
ไม่แต่
ไม่ถ้าเอามันก็เล่นไปเล่นเอามันก็เล่นไป
แต่เมื่อกี้มีคนอุ้มนะ
สู้ขนาดนั้นน่ะ
มีคนอุ้มซานต้านะพี่
เออมันมีคนอุ้มซานต้า
ไม่ไม่ไม่แก๊งโมลีนอ่ะอุ้มแบบอุ้มเลยพอเราแทงปุ๊บแม่งอุ้มมาเลยอ่ะอุ้มวิ่งเลยอ่ะ
อ๋อไม่แต่พี่เอาตังค์มาแล้วแต่ตัวนี้มันอุ้มไปพี่ได้ตังค์แล้วตัวนั้นพี่ได้ตังค์
ไอ้เหี้ยของจริงเลยไอ้เหี้ยพอเราแทงล้มปุ๊บแม่งแม่งหิ้วอุ้มรอเลย
เออแต่พี่ได้ตังค์แล้วไม่ว่าเออย้ายแล้วแบบนี้ไม่น่ามีหรอก
แม่งอุ้มวิ่งเลยเหี้ย
มันก็รอบนี้อยากจะนี้เอามันเลยแทงซันต้าได้ปุ๊บว่าปล้นซันต้า
อ๋อมันไม่ต้องเก็บตังค์ก็ได้นี่หว่าเพราะว่า
เข้าใจป่ะโดนแอนิเมชันอะตัวยังไม่ทันล้ม
ขออย่างเดียวคือไอ้
ถึงพื้นเลยแม่งอุ้มไปแล้ว
เหี้ยโจ๊กอย่าปล้นพี่แค่นั้นน่ะ
ก็เมื่อกี้พี่บางบอกให้ทำแบบนั้น
ไอ้บางมันสลบไปนานแล้ว
ไม่ก่อนเข้ามา
เหรอ
เรื่องตีผมไม่เอากูสักบาท
ก็ไม่รู้พี่พี่บางบอกว่าให้ทำแบบนั้นผมก็ทำตามแค่นั้น
กูตลอด
ไม่ดึงกูขึ้นด้วย
จ๋า
มีไอดี
ไอ้โจ๊กอย่าลืมพี่ใกล้มันเกิดแล้วพี่ไปทำความ
พี่พี่พี่เฉินพาไปเติมมันหน่อยดิ
พี่เฉินลงรถหน่อยดิ
ก็นี่ไปเติมดิด้านหลังอ่ะขับออกไปไหน
มันจะหมด
เก็บไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวเฉินขอทำกิจกรรมก่อน
ไปเติมมันก่อน
ไอ้โจ๊กนี่มันจะไปด้วยใช่ไหม
รอบละแสน แต่ painkiller ใช้ไปเนี่ยสิบขวดสามหมื่นห้าแล้วนะสิบขวดนี่คือต่อคนคนละขวดนะ อันนี้คือยังไม่รวมไม่นี่นะ
อ๋อโทนี่ขับหรือว่าพี่เฉินขับ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่รู้ว่าคนหนึ่งปั๊มสองสามขวดนะ
เฉิน
ไม่อยู่ไม่อยู่เหมือ ทำไมแบ็คมีอะไร
ไป
ลงมาตังค์หน่อย
เอาเฮ้ยได้มาอีกเหรอสองห้าสอง เอาสวยเนี่ยรอบนึงได้หกหมื่นเว้ย
เออมันคุ้มจริงๆเหรอวะแต่แต่ดูว่ามันเล่นเอามันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
มันคุ้มหมดแหละถ้าได้รอบนึง อันนี้ได้เป็นแสนห้าแล้ว
ใครไปเอาสติ๊กเกอร์รถออกเนี่ยโหหมดนี่เลย
เราได้หกหมื่นรอบนี้หกหมื่นหกหมื่น
ก็แสนห้าแล้วอ่ะ
สองรอบก็ได้มาแสนห้าแล้วสองรอบสองรอบได้แสนห้า
เฉียนลำคอชอตติ้งเลยดิไม่ได้ยินเสียงพี่อ่ะ
มีแก๊ง
ได้แสนห้าแล้ว
เออแสนห้า
เฟี้ยว
แสนห้าแล้ว
เฟี้ยว
เล่นกี่รอบอ่ะ
เรื่อยๆจนถึงเที่ยงคืน
มีจนถึงเที่ยงคืน
เลยแต่ฮา
ไอ้คุณรู้ไหมเอาให้เยอะนะมึง
เออมีใครมีน้ำอาหารบ้างไหมครับ
อย่างที่บอกนะมึงอยากมันนะ
ไม่มีเลยว่ะพี่มีแต่โจ๊ก
แม่งเหลือคนสองคนที่ฟังบอกอะตีแม่งหมดเลย
นี่ขอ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 ผัดขอผัด สี่สองแปดขอผัด
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
เขาไม่ได้เขาพูดก่อนเลยวะ
สวัสดีจ้า
ไม่มีน้ำอาหารให้พี่
เลี้ยงไงกูเลี้ยงไงขอขวัญวันเกิดมึงเพื่อน
โอ้แค่นี้เหรอ
เลยนะ
บอกตำรวจดึกๆเดี๋ยวเจอกัน
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
แล้วทำไมเขาวิ่งกันสองคนน่ะอ๋อรถรถเขาอยู่กับเรานี่หว่า
เรียกอะไรนะ
เออแล้วจีดีไม่เอาแล้วนะสรุป
สอง
เอาดิ
เอาเอาเขาผัดไม่ใช่เหรอ
ไปจกเอาไปทำงานอื่นนานดำเช้าอ่ะ
อ๋อ ก็เดี๋ยวรอดูว่ามึงทำงานดำมึงขายยาเก่งจริงป่ะกูรอดู
มึงงั้นงั้นมึงเตรียมรอกูเลย
หมายถึงว่าให้เตรียมรถรอโอน
บัตรดำอ่ะ
โถ่ไอ้หน้าเหี้ย สัตว์กูคิดว่าเตรียมรถรอโอน
ไปยัง
รอเขาโพสดิ
รอโพสถานที่เดี๋ยวเขาจะ
หาย
ขาดชมขาดจอนใช่ปะจอนอยู่บ้าน
ซิริอีกซิริเห็นยืน
พี่จอน
อยู่ด้านหลังนี่ซิริอยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลัง
ขาดชมขาดจอนขาด
มืด
มืดเอ้ยเออขาดชมขาดจอนขาดบิลลี่ขาด
แต่กับมีอยากให้กูไม่ทำงานที่มึงให้กูมาใช่ไหม
อ่าฮะ
กูไปเอารถเอทีอาร์
อะไรนะ
เดี๋ยวจะดีวีกันตู้
รั่วเลยนะเงี้ย
มันให้มัน
แจ็คสตรีมไหมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ไหน
พวกเราจะวางเงินหนึ่งบาทในตัวซันต้าห้ามปล้นเงินอื่นเน้นย้ำห้ามเคลื่อนย้ายศพไม่ต้องกดเคสเรียกหมอ
ขับคนเดียวครับ
พี่เฉินจะได้มีรถขับเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้ ได้ใช้อยู่แล้ว
เดี๋ยวไปรับน้าชมพูก่อนนะ
อยากเล่นแล้วนะล็อกแล้วว่ะคนดูไม่ไหวเลยวะ
คนขับตามเดี๋ยวว่ากูเชื่อเลย
โคตรแสบเลยสัตว์มีขับตามเนอะ
เห็นนะบอกนะเขาจะใช้ปืนยิงเนี่ย
จริงอ่ะ
หมายถึงว่าถ้าใครขับตามไง
อ๋อ สายฮิวอ่ะสายฮิว
เออแล้วมงอ่ะ
มงน่าจะนอนเห็นว่าปวดฟัน
อ๋อน้องไอหลงงัดบ้านเหรอ เชี่ยหลงไม่เอาจริงเอาจังวะไม่ได้สกรูเพิ่มมาวะ
เมื่อคืนตอนประมาณตีสามสภาสภาเขาเรียกอะเรียก ที ดับเบิลยู อะแบบใครอยู่แล้วให้ทักไปอะแต่พี่มงคลเขาติดต่อไปแล้วไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
อ่าฮะอ่าฮะเฮ้ยแล้วก็มีนี่ด้วยนะเว้ยไอ ไอสวอนมาติดต่อขอซื้อสกรูเราไว้อะล้านเจ็ดเดี๋ยวรอคุยอีกทีว่าเขาจะเอาเมื่อไหร่
ขอบคุณนะพูดเกิดครับผมสำหรับในสัปดาห์ที่สิบเอ็ดนะครับ
นะ เอ บี ซี
ตกลงพี่ไปไปสายอะไรแล้ว
ไม่ได้มันไม่ไม่
ก็น่าจะสายแบบเติมน้อยๆอ่ะน่าจะไม่ปีศาจก็ฮันเตอร์ฮันเตอร์ธนู
มี option เสริมไหมพี่
หน้าโคตรแก่เลย
เขาเขางัดไม่ได้นะเขาต้องยอม
ใช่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 ไม่แล้วเขาบอกว่าเขาเขามองว่าเขาเขาอยากมีมีปืนมากกว่าแบบมีมีดเอ้ยนี่ไหนมาเนี่ย
เร็วๆตรงไอ้นี่พี่กระลาดกระลาดไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นแม่น้ำไม่ใช่เหรอ
ตรงตรงช่างตรง
นี่น้ำมาน้ำมาน้ำมา นำเลยนำเลยนำเลย
ใช่ใช่
ไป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 โจ๊กไป
ได้เลย
เจ๊แล้วก็มาโชว์ตกไปแล้วด้วย
กูเสียวทุกดอกเวลาเลี้ยวอ่ะ
เออเห็นนี่ผมแบบว่า safe สุดๆดูดิเป็นไงเนี่ยเรานำมันสุดๆแล้วเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้แบบเข้าโค้งเล็กนั่นเนี่ย
โอ้โห
เรียบร้อยอ๋อช่วยด้วยโอ้ยยังยังรอด พี่บางขึ้นเรา เขาตัดหน้าเราว่ะ เขาตัดหน้าเราเมื่อกี้เขาตัดหน้าเรา
โจ๊กข้ามเลยโจ๊กข้ามไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กไอ้เจ๊กพี่ว่าโจ๊กเอาไง
เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวปั้มก่อนทีนึง
น้ำข้ามเหรอ
โอเคไตเติ้ลผมสำหรับสองร้อยดวงครับ
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก
พี่บังเราใช้มีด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 ในน้ำ
เอาขวาเอาหลังเอาหลังเอาหลัง
เอาดิเอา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  นี่ไงกูมีมีดกูมีมีดกูมีมีด มีมีดมันสนุกอย่างนี้แล้วว่ามาเลย
มีจมหนึ่ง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 มาขวา
นี่นี่ทางนี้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 
ไอ้ไม่ต้องแทงแล้วโจ๊กพอแล้วจบแล้วโจ๊ก
อ่ะจบแล้วเหรอโอ้โหอะไรวะแม่ง จบโคตรเร็วเลยอะไรวะ
มีคนขับตามมาอยู่ที่กลางบอก
ไอ้เหี้ยไม่จบโคตรเร็วเลยว่ะไอ้ตัด
ไม่เฮียจริง
ได้มาสอง
ไม่กูแทงมันไอ้นี่เว้ยมันมันกำลังจะกดจกอ่ะแล้วกูอนิเมชัน
สายเติมไปน้อยมันจะมีจริง
แต่เงินหายจาก
เมื่อกี้เขาตัดหน้านะผมไม่ใช่ไม่ขับไม่ดีนะเมื่อกี้
ไม่มีทางปล้นปล้นทันแน่นอน
เออจริงต้องตายด้วย
แบบปล้นแต่แบบ
มันมันเหมือนตายแล้วปล้นอ่ะเออ
ใช่
มันปล้นตอนสลบอ่ะดิ
รถพี่เฉินอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเรามีอย่างเว้ยถ้ามึงเราดีเราทันปะไม่ทันเหรอ
กูได้กูได้กูได้
ได้ได้เยอะปะได้เยอะปะ
ได้มาสองหมื่น
แม่งมาไวเราตัดกำลังแม่งเลย
มันมากันไวจังวะ
ผมเจอคนปล้นตอนสลบอ่ะดิ
ไปไม่ถึงฝันเลย
เอาเลยใช่ไหมพี่
ปั๊มรถแม่งให้พังเลยเฮียจบ
เออปั๊มรถให้พังจบเลย
ก็เมื่อกี้เห็นกูปะคาบาโช
พี่เฉินมาตัง
ได้ปะได้ปะปะได้ได้ได้สามศพปะ
ได้มาสองหมื่นครับ
สองห้าสองน่าจะได้เกินกว่านี้อีกป่ะมันมันเมื่อกี้แม่งเหมือนจะเราเราน่าจะได้
ไม่พี่
ไม่จะเจอแต่กำลังแต่กำลัง
ผมว่าถ้าอยู่ฝั่งเดียวสภาน่าจะมันกว่า
เอางี้เรา
ไม่ต้องให้มันพักไม่ให้มันเสียหลักให้มันมาไม่ได้เดี๋ยวถ้าเราพัก
ระหว่างระหว่างทางอ่ะเจอใครที่ไม่ใช่พวกเราชนแม่งกระเด็นไปก่อนเลยแล้วเสร็จปุ๊บถึงเวลามาเดี๋ยวก็ตีพวกแม่งให้หมดก่อนแล้วค่อยตีซันต้าก็ได้ซันต้าล้มวิ่งไปจกแย่งแม่งไปเลย ไม่มันปล้นตลกไม่ได้
เรียบร้อยแล้วพี่เรายี่สิบโลเรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรยกให้แม่งไปแค่นั้นน่ะเดี๋ยวหลังนี้แหละเราเจอทางระหว่างทางตีแม่งเลยเจอรถเจอรถชนแม่งเปิดแม่งก่อนเลยสัตว์เอาวะมันมันนะมึงอยากได้มันมันอ่ะเออมึงอยากมันมันเนี่ยมึงอยากมันอยากชนรถแม่งลงน้ำเลยสัตว์ไปดิอะไรก็เหี้ยก็เหี้ยไม่สุดเดี๋ยวชนเลย
นี่แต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 ่รถเราชนใครไม่ได้นะ
เออดิเฮียไม่ไหววะ
ไปซ่อมก่อนไม่ไหวนะว่าซ่าน
ถอยถอยโอ้
สถานที่คุณคุณเออเคยเขาเรียกว่าเคยมีอดีตเคยมีอดีตเคยมีอดีต
รถใครน่ะ
นี่แล้วมันถามจริงมันคุ้มหมอเราซ่อมแล้วเราซ่อมเราซ่อมตั้งสี่ห้าคันเขาซ่อมคันเดียวเนี่ย โอ้ยเรา
อุ้ยข้างหลังคว่ำ เรียบร้อยครับมาโชว์
แม่งโคตรอึดเลยใครวะ แม่งโคตรอึดเลยรถแม่งโคตรอึดเลยวะ
เฮ้ยมันไปต่อ ไปต่อ
เมื่อกี้คว่ำไปแล้วไงไม่ต้องแล้วไม่ต้องชนแล้วเมื่อกี้คว่ำแล้ว
พังแล้ว
ไปร้อยยี่สิบโลร้อยยี่สิบ
โอเวอร์ไอ้สัตว์
เก็บหลังดิเก็บหลังดิเก็บหลังดิ
เกระยำ
โอ๊ย มัวแต่
ที่อะไรวะมันชนอะไรอ่ะ
มัวแต่
เรื่องกูหายไปครึ่งหลอด
มัวแต่หันไปดูอ่ะดิ
แล้วมันติดอยู่ข้างล่างแล้วมันติดอยู่
แล้วผมจะพังแล้วผมจะพัง
เออแก๊งเรามันเหงาอ่ะ นี่นะเขาชนเรานี่เราจบเลยนะตายคาที่เลยนะ เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพังไปตีไม่ทัน
ไอ้ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไม่มีข้างหลังไม่มี
ช่วงนี้เซิร์ฟไม่โคตรลื่นเลยวันนี้คุณดูด้วยนี่ที่เหี้ย รับไวริสเพิ่มเปิดสักห้าร้อยยังได้เลยตอนเนี้ย นี่แล้วเดี๋ยวเราก็แวะซ่อมรถทีนี้เราก็ไม่ทันจุดต่อไป ซ่อมของเราได้ไหมเผื่อไหม
ใครใครต่อ
คันนี้ด้วยพี่จ้างคันนี้ด้วยครับ
จิบจิบ
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life.